ครับสวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube วันนี้ เราแกะแผงประตูแล้วนะครับผมก็ มาดูกับความเดิมของตัวรถนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นไงครับผม ได้เห็นความเดิมของตัวรถ นี่คือยังไม่เคยแกะนะครับผมนี่แผงประตูจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นถุงยางหุ้มคือผมไม่ได้ไม่ได้รื้อเยอะนะครับผมเพราะว่า เพราะตัวถังมันเป็นสีขาวแล้วผมก็จะคือเราไม่ได้ทำอ่าให้ถือว่า เนียนขนาดที่ป้ายแดงนะ <laughs> ผม ทำในพอประมาณที่แบบให้มันกลมกลืนนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะเราไปขับขี่ในราคาที่แบบไม่แพงเกินนี้ นะครับผมก็ อ่าพวกคิ้วนี้ผมก็ถอดออกนะครับผมถอดออกนะครับ ก็ ปกติตัวแต่ก่อนนี่ผมทำอู่สีนี่ ผมเป็นคนรื้อให้ให้ช่างนะครับผมอ่า ณตอนนี้ ผมเวลาผมทำเองผมก็เลยต้อง อ่า ต้องรื้อรื้อง่ายครับผมเพราะว่า ต้องมีแบบอ่าความรู้นิดหนึ่งมีทักษะนิดหนึ่งนะครับผมการรื้อคิ้วคิ้วตัวนี้นะครับผม ก็ต้องมีทักษะนิดหนึ่งนะครับ ผมก็รื้อแล้วไหนด้านนี้ก็รื้อนะครับผม ก็เป็นขั้นตอนนะครับผม วันนี้ก็ไปยึดรถมานะครับผมก็เลยไม่มีเวลาทำก็ ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันก็จะได้ขนาดไหนก็ไม่รู้เดี๋ยว ผม อ่าเพราะว่าเราส่งรถด้วยเนาะแล้วก็หยุดจากนั้นเราก็มาทำต่อนะครับผม นี่เราก็จัดได้ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็ไม่ได้จัดอะไรเยอะมากมายนะครับผมก็ทำแค่มันออกมา คือขี่ไปแล้วไม่อายใครประมาณนั้นนะครับผม ด้านนี้นะครับผม ก็ <coughs> อันนี้คือ ที่ผมทำสีเป็นสีนี้เลยนะครับผม รหัสสีก็จะอยู่ประมาณเบอร์ เออตัวใหม่นี่ผมมีมุกผมจะลงมุกอันนี้ผมไม่ได้ใส่มุกนะ ทำไมจะจะลงมุกบางๆให้นะครับผมจะให้มีมุกบางๆเพราะสีที่ทำมาจากบริษัทเขามันไม่ได้มีมุกนะครับผม มันไม่ได้มีมุกนะฮะ แต่ของผมจะใส่มุกบางๆบางๆไปนะครับผม ก็ ฝากไว้ด้วยครับกับจักรินรถมือสองนะครับผม ก็คันนี้ตั้งราคาที่หกหมื่นเก้าพันนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ส่งนะหกหมื่นเก้าพันนี่มารับเองเพราะว่าราคานี้ผมราคาผมทำสีให้นะครับ เพราะว่า ทำส่งก็ไม่เกิน สามพัน สี่พัน หรอกครับเพราะว่า กำไรมันน้อยมากที่พี่น้องนะครับผมจริงๆตั้งไว้เจ็ดสิบเก้าก็ยังได้เลยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบเลยนะครับ ตั้งเจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบเก้ายังได้เลยนะครับแต่ว่าเรามันจะมันจะมันจะออกยากนิดนึงจะออกนานนิดนึง นะครับผมก็เลยว่าเอาราคาที่มันออกเร็วไปเร็วนะครับผม ฝากด้วยครับกับจักรินรถมือสองนะครับพี่น้องครับ ก็อันนี้แกะนะครับทุกบานก็จะมียาเขาเรียกยางอ่า แผ่นพลาสติกกันฝุ่นนะครับตัวนี้นะครับกันฝุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่คือความเดิมของตัวรถนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้นะครับ นี่ก็ผมก็ได้ เก็บรูปรอยไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวดูว่ามันจะมาขนาดไหนนะครับผม ฝากด้วยกับเก็บจักรินรถมือสองนะครับผม ก็เนียนไม่เนียนก็อย่าว่ากันนะครับผมก็ให้มันดูดีขึ้นกว่า ดีกว่าไม่ทำสีนะนะอ่า นะครับ คันนี้ได้เครื่องได้เกียร์ได้ช่วงล่างได้แอร์นะครับวันนี้นะครับ แล้วก็บางๆนะครับผมคันนี้บางๆเลย ครับผมโป๊นิดเดียวตรงนี้โป๊นิดเดียวบางๆเลย บางๆบางๆนะครับผม ก็ <coughs> ฝากด้วยครับกับจักรินรถมือสองนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะพี่เออทุกท่านนะครับผมหกหมื่นเก้านี่ได้สเกิร์ตอีกนะ ไม่ไม่ธรรมดานะ เจ็ดหมื่นเก้าบางคันเขาขายเขายังไม่มีสเกิร์ตให้นะครับ นี่มีสเกิร์ตให้ด้วยนะครับผมโอ้รอเลย อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ